เล่าให้ฟังหลังขับสัปดาห์นี้ เราจะพาท่านผู้ชมมาพูดคุยกันถึงเรื่องราวของรถยนต์ BMW คันนี้ ผิดแผกแตกต่างจาก BMW คันอื่นๆอย่างไร ติดตามชมครับ ท่านผู้ชมครับ รถที่ผมกำลังขับอยู่นี่เป็นรถยนต์ที่ทันสมัยสมกับยุคนี้วันนี้เป็นอย่างยิ่งนะครับ นี่คือรถยนต์ BMW iX3 หรือว่า iX3 นะครับ เป็นรถยนต์ไฟฟ้าแท้ๆ 100% ครับ เป็น Pure Electric Vehicle รถยนต์ BMW iX3 นั้นขับเคลื่อนในระบบที่ BMW เขาเรียกว่า BMW eDrive ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้านะครับ มีกำลังสูงสุด 286 แรงม้า แล้วก็แรงบิดสูงสุด 400 นิวตันเมตร แล้วถ้าวัดตามมาตรฐานของ NEDC นะครับ การชาร์จไฟฟ้าจนเต็มแบตเตอรี่เนี่ย สามารถขับเดินทางได้ระยะทาง 470 กิโลเมตร แบตเตอรี่ก็เป็นลิเธียมไอออนขนาด 80 กิโลวัตต์ชั่วโมง ความเร็วสูงสุดที่ทำได้ของ BMW iX3 คันนี้ก็คือ 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ อัตราการสิ้นเปลืองตามมาตรฐาน NEDC ก็คือใช้ไฟ 20.2 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อระยะทาง 100 กิโลเมตร เทียบแล้วก็คงจะได้ระยะทางที่เขาว่าล่ะครับ ก็คือ 470 กิโลเมตร เมื่อชาร์จไฟเต็มนะครับ ขนาดสัดส่วนของรถยนต์คันนี้ไม่ใช่เล็กๆนะครับ ความยาวทั้งคัน 4,734 มิลลิเมตร ความกว้างของตัวรถในส่วนกว้างที่สุดคือ 1,891 มิลลิเมตร ส่วนสูง 1,668 มิลลิเมตร แล้วก็น้ำหนักตัวรถ 2 ตันเศษๆครับ คือ 2,260 กิโลกรัม นั่นคงเป็นเพราะว่ามีแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเข้ามาเป็นน้ำหนักเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ การชาร์จไฟในกรณีที่แบตเตอรี่หมดแห้งเลยว่าอย่างนั้นดีกว่า แล้วก็ชาร์จเต็ม 100% เลย ด้วยไฟแบบ 3 เฟสนั้นก็ใช้เวลาประมาณ 7 ชั่วโมงครึ่ง แต่ถ้าชาร์จ DC จาก 0 ถึง 80% โดยประมาณ นะครับ ก็จะใช้เวลาเพียงแค่ 34 นาทีเท่านั้นเอง ช่วงล่างคันนี้เป็นแบบ Adaptive ครับ แล้วก็ระบบต่างๆยังครบถ้วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ DSC DTC ABS BA หรือว่า Brake Assist ทุกอย่างเยอะแยะเหมือนกับรถธรรมดาทั่วๆไป ด้านบนนี่ก็เป็น ซันรูฟแบบพาโนรามานะครับ คือยาวเกือบไปจรดท้ายรถทีเดียว พูดง่ายๆว่าเกือบเต็มทั้งแผ่นหลังคาเลยก็ว่าได้นะครับ เวลาเปิดนี่แหมมันโล่ง สะใจ เบาะ พูดถึงภายในนะครับ พอมานั่งดูเนี่ย เบาะนั่งคนขับเนี่ยนอกจากจะปรับได้มีหน่วยความจำ2ตำแหน่งอย่างที่ว่าแล้วนะครับ ตรงตัวเบาะนั่งเนี่ยยังปรับ ส่วนที่เป็นเบาะนั่งเนี่ยให้ยืดออกไปรองรับถึง ข้อพับตรงใต้หัวเข่าได้นะครับ กรณีที่คน ขายาวๆจะได้ไม่เมื่อย เวลาขับรถเดินทางไกลนะครับ เบาะที่สั้นๆนั้นมันทำให้ นั่งได้ไม่เต็มก้น ทำให้เกิดความเมื่อยล้าขึ้นมาได้ง่าย แผงหน้าปัดนี่เป็นแผงหน้าปัดแบบทันสมัยครับ เป็น จะเรียกว่าเป็นกราฟิกก็ว่าได้นะครับ แล้วก็รถคันนี้มีโหมดให้เลือกขับขี่ 3 โหมดด้วยกัน ก็สามารถปรับได้ตรงอยู่หลังปุ่มสตาร์ทนี่นะครับ Comfort Eco Pro นะครับ แล้วก็ Sport นะฮะเลือกเอาได้ตามลักษณะการขับขี่ตามความชอบตามอารมณ์ ของผู้ขับขี่ การตกแต่งภายในก็ ส่วนใหญ่ก็เป็นหนังครับพวงมาลัยหุ้มหนังคอนโซลด้านบนบุหนัง แล้วก็ สลับลายด้วยอลูมิเนียมและแถบโครเมียมให้มันมีความเงาวาววับขึ้นมาหน่อย ระบบปรับอากาศก็เป็น 3 ส่วนครับ ด้านหน้าซ้ายขวาแล้วก็ด้านหลังก็ปรับอุณหภูมิได้ ใครชอบหนาวชอบเย็นอย่างไรชอบอุ่นอย่างไรก็ สามารถทำได้นะครับ ระบบความบันเทิงเครื่องเสียงก็รอบทิศทางครับเป็นของ Harman Kardon นะครับ แน่นอนละ BMW เขาก็ ค่อนข้างที่จะผูกขาดกันอยู่กับเครื่องเสียงของเจ้านี้ ก็ถือว่าให้เสียงไพเราะเพราะพริ้งนะครับ เรื่องของระบบความปลอดภัยต่างๆเนี่ยครบถ้วนนะครับ จอตรงกลางนี่ก็ เป็นจอแผนที่ได้บอกถึง การเชื่อมต่อต่างๆเป็น Multi Information Display นะครับก็แล้วก็แผนที่ก็ โยนเข้ามาที่จอด้านหน้านี้ได้ ทำให้การขับนั้นสะดวกสบายสมบูรณ์ขึ้นปลอดภัยมากขึ้นนะครับ ผมลองขับเจ้า BMW iX3 คันนี้เนี่ย แน่นอนครับ สไตล์รถไฟฟ้าแท้ๆ อัตราเร่งมันต้องดี เพราะว่าแรงบิดของมอเตอร์ไฟฟ้านั้นเนี่ยมันมาตั้งแต่ ศูนย์รอบว่าอย่างนั้นดีกว่านะครับมันเป็น character มันเป็นบุคลิกภาพมันเป็นลักษณะของรถมันนะครับ มันมาตั้งแต่ศูนย์รอบ แล้วก็เวลาถอนคันเร่งเนี่ยมันจะชะลอตัวเร็วกว่าเครื่องยนต์ เร็วกว่า Engine Brake นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาขับมันจึงเหมือนกระโชกกระชากหน่อยถ้าเรายังไม่คุ้นกับมัน อัตราเร่งมาเร็วมากครับ ช่วงล่างก็ทำได้ยึดเกาะดี กดปุ๊บมันกระโจนพรวดออกไปถอนคันเร่งปุ๊บมันยืดลงมาเลยนะครับคือหมายความว่าความเร็วเนี่ยมันลดวืดลงมาทันที เพราะฉะนั้นต้องระวังด้วยขับใหม่ๆนะครับแต่ว่าพอจับทางกันได้พอ รู้มือกันแล้วเนี่ยเป็นรถที่ขับสนุกคันหนึ่งครับ BMW iX3 หรือว่า iX3 นะครับ สนนราคาค่าตัว 3,459,000 บาท ถือว่าไม่แพงเลยครับถ้าจะว่าไปแล้ว แล้วก็ชาร์จครั้งหนึ่งเนี่ยวิ่งได้ 470 กิโลเมตร เหลือเฟือครับสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน วางแผนดีๆแบบนี้มันไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรเลยกับการใช้รถไฟฟ้า นะครับเพียงแต่ต้องปรับตัวเราให้เข้ากับ บุคลิกของมัน อีกอย่างหนึ่งคือการขับรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ย torque หรือว่าแรงบิดมันมาตั้งแต่รอบแรกของมอเตอร์ พอปรื๊ดมันไปเลย พอถอนคันเร่งมันจะลดความเร็วลงเร็ว เพื่อ regenerate คือเพื่อจะเอากระแสไฟฟ้ากลับมาอัดประจุใหม่ เพราะฉะนั้นถ้าเราปรับความรู้สึกตรงนี้ได้พอเคยชินกับมันแล้วง่ายและขับสนุกครับ